สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับครูพี่เป็กจาก Pexcil Art Studio ครับ หากเราอยากจะเป็นนักวาดภาพบุคคลนะครับหรือภาพ portrait นะสิ่งที่สำคัญอันดับแรกๆเลยนะครับคือการผสมสีผิวใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการผสมสีผิวใช้เองนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา intro มา เบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวเรามารู้จักและเรียนรู้นะครับถึงสีผิวชนชาติต่างๆนะครับเอาแบบกว้างๆนะครับสีผิวนะครับจะแบ่งได้จากเชื้อชาติหรือชนชาตินะครับหรือทวีปนะครับแต่ซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะในชนชาติเดียวกันนะครับก็อาจจะมีสีผิวที่หลากหลายนะครับผมมีทั้งขาวมีทั้งเข้มหรือปานกลางก็ได้นะครับอันนี้เราแบ่งเป็นรวมๆก่อนดีกว่านะครับผมโอเคครับเริ่มแรกเรามาดูกันเลยครับสีผิวนะครับที่ขาวนะที่เรารู้สึกว่าขาวที่สุดนะครับก็เป็นคนยุโรปครับผมคนยุโรปนะครับจะมีสีผิวที่ขาวอมชมพูนะครับถ้าเทียบกับชนชาติอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชียหรือคนแอฟริกันนะครับเขาจะมีความขาวๆแดงๆอมชมพูหน่อยนะฮะ ถ้าเราคิดว่าเราจะวาด คนยุโรปนะครับผมเราก็เลือกใช้สีผิวแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับคนเอเชีย หรือบ้านเรานี่เองนะครับคนเอเชียมีพื้นฐานสีผิวโดยรวมนะครับเป็นสีผิวขาวอมเหลืองนะครับออกแบบแทนๆขาวๆนะครับซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าจริงๆแล้วนะปัจจุบันก็จะมีแบบขาวจั๊วะเลยนะครับหรือสีผิวเข้มหน่อยนะครับอย่างเช่นคนไทยนะครับใช่ไหมคนกรุงเทพหรือคนภาคเหนือหรืออะไรอย่างนี้นะครับจะมีผิวที่แบบขาวนะครับส่วนคนภาคใต้นะครับอาจจะมีสีผิวที่เข้มหรือคนอีสานก็จะมีสีผิวที่เข้มหน่อยแต่ก็ไม่ชัวร์เสมอไปถูกไหมฮะบางทีคนอีสานก็ผิวขาวจั๊วหรือคนใต้นะครับที่มีเชื้อสายจีนนะครับผมก็มีสีผิวที่ขาวจั๊วเหมือนกันนะครับอันนี้คือพูดรวมๆนะครับต่อมานะครับคน เป็นคนแอฟริกันนะครับก็จะเป็นคนสีผิวที่มีความเข้มหน่อยนะครับมีความแทนนะครับผมจะเห็นได้ชัดเลยกับคนที่เป็นแบบคนแอฟริกาหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าไม่ถึงกับเข้มมากขนาดนั้นนะครับอาจจะเป็นคนแบบว่าคนอเมริกาใต้หรืออะไรอย่างนี้นะครับหรือคนแบบว่าเม็กซิโกคนบราซิลนะครับก็จะมีสีผิวที่เข้มนะครับแต่อาจจะไม่ได้เข้มมากนะแต่เราจะแบ่งเอาเป็นกว้างๆอย่างนี้ก่อนนะครับเป็นคนแบบคนยุโรปนะครับคนเอเชียนะครับคน Asian นะครับหรือคนแอฟริกัน เราแบ่งประมาณนี้นะครับถ้าเราจะเริ่มวาดรูปนะครับเราก็สังเกตว่าแบบเราเป็นคนชนชาติไหนนะครับผมแล้วเราควรที่จะตั้งธงนะครับตั้งต้นว่าเราจะใช้โทนสีแบบไหนนะครับประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแต่ละสีผิวนะครับเราจะเริ่มต้นกันแบบไหนนะครับผมไปกันเลยครับ มาเรามาเริ่มนะครับที่คนยุโรปก่อนนะครับสาวยุโรป ก็เป็นแบบว่าสาวแบบจากอิตาลีสาวอังกฤษอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมจะมีผิวขาวอมชมพูทีนี้เราจะเลือกสีผิวยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูตามผมนะครับโดยปกติแล้วนะครับผมจะมาโซนนี้นะครับสีผิวคนนะครับเรามาที่โซนประมาณตั้งแต่เลนส์ประมาณตั้งแต่เหลืองนะครับไปจนถึงแบบส้มเกือบแดงก็ได้นะครับ สีผิวปกตินะครับไม่มาแบบชมพูน้ำเงินเขียวอะไรอย่างนี้นะครับอยู่ประมาณโทนนี้ครับเป็นโทนสีเนื้อนะครับผมทีนี้อย่างที่บอกขาวอมชมพูใช่ไหมครับผมจะเบนมาทางแดงนิดหนึ่ง ลองดูก่อนขาวนะครับวงใน อันนี้ผมอยู่ที่เป็นดิสนะครับ วงในนะครับเราผสมขาว เพราะขาวอมอะไรครับอมชมพูก็ปรับแดงขึ้นมานิดนึงลองเทสดูครับ เดี๋ยวเราปรับหัวบัตรก่อนนะจ๊ะ เห็นว่าเหลืองปรับแดงขึ้นมาอีก เหลืองไปปรับแดงขึ้นมาอีก ได้แดงแล้วนะครับแต่ว่าแดงไปนะครับ ใส่ขาวเข้าไปอีก ใส่ขาวเข้าไปอีก ขาวไป ขยายวงขยับนิดนึง ผมว่าประมาณนี้ครับสำหรับแบบของผม เวลาเทสนะครับเราต้องหาสีกลางนะครับของหน้านะซึ่งผมเคยสาธิตและสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่รู้ตรงนี้นะครับอาจจะย้อนหลังไปหาดูได้นะครับหรือคอมเมนต์มาก็ได้นะครับผมอาจจะทำคลิปเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้นะสำหรับผมนะผมมองว่าหน้าของนางแบบนะผมเอาสีกลางครับเอาประมาณหน้าผากแล้วกัน เวลา test นะครับเราจะต้อง test อยู่ที่เดิมนะครับ ผมเข้มไป ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ผมได้แล้วผมก็เอามาป้ายไว้นะครับปึ๊บ นี่สีกลาง เก็บไว้ใช้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะใส่ไปใน palette ตรงนี้ของเราได้นะครับสร้าง palette ของเราได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมไว้สอนนะครับในคลิปอื่นๆนะครับ ทางที่ง่ายที่สุดเราก็สร้าง layer ขึ้นมาเปล่าๆนะครับแล้วเราก็ป้ายสีไว้ก่อนนี่เก็บไว้ใช้เลยนะครับเวลาสมมุติว่าเราต้องการที่จะ ใช้สีแบบคนยุโรปสาวยุโรปนะครับถ้ามองว่าผิวหน้าของแบบของเราที่เราต้องการเนี่ยสวยแล้วนะครับยึดไว้ ตรงนี้ Step ต่อมาเรามาลองดูสาวเอเชียกันนะครับซึ่งปัจจุบันก็อาจจะขาวกว่านี้นะฮะอันนี้ก็เป็นแบบว่าสาวเอเชียแบบดั้งเดิมเลยนะครับที่แบบว่า เข้มๆเหลืองๆนิดนึงนะเรามาดูนะครับจะเลือกสีผิวของเขานะครับประมาณสัก ตรงนี้ละกัน เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าเรายังอยู่ที่สีเดิมนะผมจะลองป้ายดูนะครับ เห็นไหมครับ เทียบกันของ ยุโรปขาวและชมพูกว่าเราลองปรับ กลับมาที่ดิส ผมบอกแล้วว่าขาวอมเหลืองพอเราปรับเหลืองขึ้นมาเห็นไหมครับตรงนี้เมื่อกี้แดงเราปรับเหลืองขึ้นมาปุ๊บ ก็ยังขาวอยู่อย่างนั้นเราเติม เข้มเข้าไป เติมเข้มเข้าไปอีก โอ้ ดูดีเลยทีเดียวเห็นไหม อาจจะปรับอีกนิดนึง ก็ใช้ได้ สำหรับผมผมพอใจแล้วผมเอาประมาณนี้ นี่ เราก็เก็บไว้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะวางเทียบดูนะครับนี่ มา ต่อมาสาวคนนี้ ลองเทียบดูนะครับกับสีผิวเอเชีย เห็นไหมครับ จะมีความ สว่างกว่าเยอะเดี๋ยวผมเอาตรงสักแก้มเขาละกันตรงนี้นะ ลองดูนะครับเราอย่าไปหลงกับเมคอัพด้วยนะฮะบางทีผู้หญิงแต่งหน้าใช่ไหมครับ เราอาจจะไปโดนเมคอัพนะครับ เราก็ดูพื้นที่กว้างๆหน่อย ผมจะเร่งนะครับ เข้ม พอเข้มเกือบได้แล้วนะครับผมเพิ่มเข้มอย่างเดียวเลยนะครับแต่เห็นไหมครับว่า มันจะอมเหลืองไปจากสีเดิมของคนเอเชียนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ แดงเข้าไป นี่ เดี๋ยวลองเทียบดู ผมใส่แดงเข้าไปอีก เป็นไงครับเกือบเป๊ะ นี่ ผมเอาประมาณนี้ เก็บไว้ใช้ เห็นไหมครับ สีเบจนะครับของทั้ง3นะครับชนชาตินะครับ3เชื้อชาติเลยนะครับคนยุโรปเห็นไหมครับ ขาวอมชมพูนะครับผมคนเอเชียนะครับสีออกแบบว่าขาวอมเหลืองสีกลางๆนะครับผมและคนแอฟริกันนะครับก็สีผิวออกแบบว่า เข้มๆนิดหนึ่งนะน้ำตาลเข้มๆนะฮะ เราก็เก็บเอาไว้ใช้นะครับโอเค เดี๋ยว step ต่อมานะครับผมจะสอน วิธีการนะครับ เพิ่มค่านะครับว่าน้ำหนักต่างๆในชนชาติแบบสีผิวที่เราหาสี base มาได้แล้วนะครับเราจะเพิ่มหรือว่าใส่ความสว่างได้ยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับผม step ต่อมาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเราจะหานะครับ step สีต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นได้ยังไงอ่ะมา สมมุติว่าอันนี้คือสี base นะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ mark ไว้สมมติใส่จุดไว้ก็ได้นะครับอ่ะ ใส่จุดไว้เราจะได้ไม่หลงนะครับโอเค มาอันนี้คือสี base นะครับเราจะเร่งนะครับให้เข้มขึ้นทำได้ยังไงนะครับมาดูกันโดยปกติแล้วนะครับผมจะมาที่วงในอันนี้และ ปรับการปรับนะครับผมจะเร่งให้เข้มขึ้นก่อน โดยการที่ค่อยๆเอียงครับ แล้วเพิ่มขึ้นทีละนิด จากสีเดิมวิธีการดูนะครับดูนะครับดูสีปุ๊บ ดูสีตรงนี้นะครับนี่คือสีเดิม ดูตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมนี่คือสีเดิมนะครับนี่คือสีใหม่ เห็นไหมครับ นี่เป็นสีเดิมอยู่พอเราเลื่อนปุ๊บเขาจะเปลี่ยนสีซึ่ง ดูในวงครับ พอเราเลื่อนปุ๊บซ้ายคือสีเดิม เห็นไหมครับขวาคือสีใหม่ เราจะให้นะครับน้ำหนักเขาไม่ต่างเกินไปนักนะครับเลื่อนมาทีละนิด ประมาณนี้ อ่ะ ลองดูอีก step ก็เลื่อนมาเฉียงเฉียงลงมา ทีละนิดเฉียงเฉียงลงมาทีละนิด เฉียงลงมาทีละนิด อาจจะ step มากกว่านี้ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ก่อน ส่วนความสว่างนะครับดูดสีกลางสีเดิมทำยังไงครับเหมือนเดิมครับค่อยๆขยับ ค่าความสว่างนะครับจะไม่เยอะนะครับจะไม่ถี่เท่ากับความเข้มนะครับ หรือ shadow นะ ประมาณนี้ แค่นี้เราก็ได้กี่ step แล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 step แล้วไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันนะครับอาจจะ90หรือ76ก็ได้นะฮะ แต่ยิ่งความละเอียดมากก็ยิ่งดีนะครับมาดูต่อ สีคนเอเชียเราทำเหมือนเดิมครับ เฉียงมานิดหนึ่ง เฉียงมานิดหนึ่ง ไป ความสว่าง สว่างขึ้นนิดหนึ่ง ประมาณนี้1 2 3 4 5 6 7นี้7หรือเดี๋ยวเขามีไฮไลท์เราก็อาจจะเพิ่ม นี่ก็ได้ มาส่วนคนแอฟริกันนะครับ ก็เลื่อนมาเฉียงเฉียงมานะครับ1 2ค่อยๆขยับนะครับผมอย่าใจร้อนนะครับ อาจจะมาเยอะหน่อย สีผิวของคนแอฟริกันนะครับเขาไม่ค่อยแบบไม่ได้จะไฮไลท์เยอะมากนะครับ อาจจะ ลองดูนะครับประมาณนี้ อันนี้กราฟทะลุ เลื่อนมาให้หน่อย ประมาณนี้เนี่ยครับเราก็ได้ถาดสีแล้วนะครับเราก็เก็บไว้เอาไว้ใช้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลงน้ำหนักตัวอย่างให้ดูนะครับโอเคครับไปกันเลยฮะ มาครับสมมุติว่าผมปูสีพื้นแล้วนะครับผมเริ่มจากสีนี้ครับ สีเบจนะครับของคนยุโรป นี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ Alpha Lock ที่ layer นี้ก่อนนะ ผมไม่เอาดีกว่าผมจำ Clipping Mask ดีกว่า ตรงนี้เราล็อกไป โอเค Clipping Mask นะครับ ผมมักจะไล่นะครับจากน้ำหนักเข้มขึ้นไปก่อน สีผิวคนยุโรปเขาจะมีความ ขาวอย่างที่บอกนะครับจมูกนะครับปาก อันนี้จะระบายสีผิวให้ดูนะครับผม นี่คือ step แรก เราจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างมากนะครับจริงๆแล้วอ่ะในเครื่องของผมนะครับจะ เข้มกว่าในจอนะฮะเพราะเมื่อกี้ลองเช็ค ในจอที่ถ่ายทำนะครับอาจจะ เก็บสีไม่ได้ เท่ากับของจริงนะครับ คร่าวๆก่อน อันนี้เอาแบบว่าแสงเงาแบบที่ผมคิดเองนะฮะ ไม่ได้ดูแสงภาพต้นแบบนะครับ พอได้แล้วนะครับ ผมจะทำ step ที่2บางทีแล้วนะครับสีที่น้ำหนักที่เราเนี่ย step ที่2ครับคิดว่า base นะครับคือสีกลางนะครับ step ที่1 step ที่2นะครับ เราอาจจะไม่ได้ ใช้ทั้งหมดนะครับ มันก็จะลึก เราจะระบายส่วนที่มันลึกลงไปนะครับ เบ้าตานะครับคน ยุโรปนะครับอันนี้ เส้น sketch นะครับมาจากโครงสร้างของผู้หญิงยุโรปนะครับ เวลาเราลงน้ำหนักนะครับเราต้องสังเกตโครงสร้างด้วยนะครับว่าเขาเบ้าตาลึกขนาดไหนจมูกโด่งขนาดไหนนะครับมีผลหมดนะครับต่อแสงและเงานะฮะเบ้าตาลึกก็แปลว่ามันจะต้องมีความเข้มในส่วนของเบ้าตาที่เยอะนะฮะ กว่าคนที่เบ้าตาไม่ลึกนะครับจมูกโด่งนะครับแปลว่าเขาจะได้รับแสงนะครับมากกว่าคนที่จมูกแบบไม่ค่อยโด่งมากนะฮะ ทุกอย่างนะครับก็เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับพื้นฐานของเราเวลาเราจะลงน้ำหนัก สิ่งที่สำคัญนะครับก่อนที่เราจะ มาไล่น้ำหนักอย่างนี้ได้นะครับก็คือเราก็ควรจะเรียนรู้เรื่องของแสงและเงาบ้างนะครับผมให้ว่าบ้างแล้วกันนะฮะ เผื่อบางคนไม่อยากเรียนนะขี้เกียจนะครับแต่ควรจะรู้ไว้นะครับเพื่อที่จะเวลาเราลงน้ำหนักมันจะง่ายนะครับ มันจะมีหลักยึดนะครับ นี่ประมาณทรงนี้นะครับ น้ำหนักต่อมานะครับน้ำหนักที่3ก็จะเข้ามาลึกอีก ในส่วนที่ลึกกว่าเมื่อกี้นะครับ ทำความเข้าใจนะครับน้ำหนักเข้มนะพวกชาโดว์นะครับก็คือน้ำหนักเงาเงาก็คือส่วนที่เขาอยู่ลึกนะครับเขาจะไม่เจอแสงมาเลยถึงเกิดเงาขึ้นมานะครับ ยิ่งน้ำหนักเข้มขึ้นนะครับมันจะบีบหัวบัตรให้เล็กลงเรื่อยๆนะฮะ น้ำหนักเข้มแรกๆนะครับมันจะเป็นการโปรยน้ำหนักไปก่อน ต่อมานะครับผมก็เร่งน้ำหนัก อันนี้เอาเป็นเบสิก สีผิวก่อนนะครับผมเรายังไม่แบบว่า มีการแทรกสีอะไรอย่างนี้นะครับ เบื้องต้นก่อน ประมาณนี้นะครับเอาแบบคร่าวๆนะครับ นี่เราก็มีน้ำหนักของเราแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำหนักไฮไลท์นะครับถ้าคิดว่าของเราเข้มพอแล้วนะฮะ น้ำหนักไฮไลท์อยู่ไหนนะครับน้ำหนักไฮไลท์ก็จะอยู่ตรงที่เขาโค้งนะครับมีความนูนขึ้นนะครับ เอาคิดง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะฮะ ตรงนี้นะครับตรงโหนกคิ้วนะครับตรง เปลือกตานะครับ เขาหันมาทางนี้นะครับแล้วที่ต่างว่าแสงเขาเข้ามาทางนี้ จมูก จมูกโด่งนะครับรับแสงแน่นอนนะครับผม นี่โหนกแก้ม ช่วงปากนะครับตรงนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ ใส่น้ำหนักขึ้นอีกนะครับสมมุติผมไปถึงไฮไลท์เลย ใส่ ประมาณนี้ ไฮไลท์ก็จะเป็นแบบจุดเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มาก นี่ครับผมก็เป็นสีผิวนะครับของคนยุโรปก็เป็นโทนประมาณนี้นะครับผมขาวอมชมพูนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผิวของคนเอเชียกันครับไปกันเลยครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับสีผิวของคนแบบเอเชียนะครับผมเห็นไหมครับว่าจะมีความแบบว่า อมเหลืองๆหน่อยนะครับผมเป็นเบจนะครับของคนเอเชียนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับสีผิวของคนแอฟริกันนะครับไปกันเลยครับ และนี่คือสีผิวของคนแอฟริกันนะครับผมนะฮะประมาณนี้ครับผม เห็นไหมครับถึงความแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูนะครับว่า คนนะครับ3เชื้อชาตินะครับผมสีผิวแตกต่างกันยังไงนะครับเมื่อผมลองเอามาเพ้นดูนะครับในรูปรูปเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับผม ภาพนะครับที่ผมเพ้นนะฮะเป็นตัวอย่างนะครับจากตั้งแต่การสร้างถาดสีนะครับ แบบนี้นะครับดูจากภาพตัวอย่างนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับผมการสร้างถาดสีนะครับเราก็ควรจะเลือกรูปนะครับจากสีผิวที่เราชอบนะที่เราคิดว่าสวยนะครับผมแล้วก็ถอดมาเป็นถาดสีแบบนี้นะครับแล้วลองไล่น้ำหนักดูนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ตามนี้อันนี้คือน้ำหนักมันยังไม่เสร็จนะฮะเอาน้ำหนักคร่าวๆก่อน นี่ เห็นไหมครับความแตกต่างโอเคครับต่อไปนี้นะครับเวลาเราจะระบายสีภาพใครเราก็สังเกตนะครับว่าเขาเป็นคนชาติอะไรนะครับเราจะได้มีหลักยึดนะเหมือนที่ผมบอกในการที่เราจะสร้างถาดสีและเพ้นงานนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าสิ่งที่ผมแนะนำไปนะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับต่อการวาดรูปของทุกคนนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับต้องฝึกฝนด้วยนะครับไม่ใช่ดูอย่างเดียวแล้วเราจะเก่งขึ้นมาได้นะครับถ้าใครมีอะไรนะครับจะสอบถามนะคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับและผมยังมีคลิปสอนเกี่ยวกับการวาดรูปอีกเยอะแยะเลยนะครับในช่องของผมนะครับยังไงก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผมโอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย